ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม
Kid,
Gangstar Vegas Mission ที่
we got a problem.
20
Karen okay?
How should I know?
เดี๋ยว
She's been kidnapped by a megalomaniac mobster.
29 นะครับผม โอเค
A mobster whose next move is to take out a mousy accountant.
ขึ้นรถก่อนอันดับแรก เฮ้ย ไปไหนแล้ว
What's Frank got against accountants?
Well, this accountant worked for Frank.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
The FBI tapped her to testify against him in an ongoing RICO case. They're deposing her tomorrow at the courthouse. I'm sure Frank's planning on sending Little Miss Numbers to her grave.
เฮ้ย มีคนอยู่คนนึงเว้ย เปิดประตู
We don't have time for this. Finding Karen's got to be our top priority.
ออกไป
Listen, Crumb Cake, I get it.
ผมเจอแล้ว รถหรูๆของเรา
You've got moon eyes for Karen.
องไป
Here's the thing. I don't think Karen would be happy about you letting someone get killed just so you can sit around and pout. Especially when saving this particular person would ruin Frank's day.
เจอหัว เจอหัว
I need you to get over to the courthouse this afternoon and keep Frank's guys from getting inside and disrupting the deposition.
มืดจังวะ เฮ้ยไม่โดนวะ
We interrupt your regularly scheduled programming to report that an Army-grade tank was recently spotted near the Las Vegas River.
เรียบร้อยผม ทำไมไม่มีของให้ วะ
Officials have released a statement confirming that the use of this tank is not part of a planned publicity stunt.
อุ้ย เลยเลย เปลว
No permit was issued recently allowing a tank to drive on public streets.
เปลวเลย เลยเมื่อกี้ เฮ้ยตำรวจมา ออก ไปมอไซค์ข้าพเจ้าอยู่นี่
Shortly after it was spotted, the tank disappeared, leaving locals both dismayed and curious.
ตำรวจมาสองฝั่งเลย
Some are suggesting extraterrestrial involvement.
ไปแล้วงานนี้ ไม่รอแล้วครับผม
We'll bring you more details concerning the mystery of the missing tank as the mystery unfolds.
ไม่รอดเหรอวะเนี่ย แม่งเอ๋ยติดอีก ขี่ไป CPR เลยครับผม ตำรวจนี่ก็ดักไม่เลิกครับผมไม่น่าไปยิงเมื่อกี้เลย ไปแล้ว เอ้าสองดาวเฉยเลย จะหายแล้ววะ ไม่รอดแน่เลย ว่าแล้ว เฮ้ยเลย CPR CPR รอดแล้วเว้ย200 เมตรครับผม โอ้ยแหลกแหลก frame rate ตกโอ้โอ้ โอ้ยลื่น โอ้ยชนชน ถึงแล้วครับผม เดินเข้าไปเรื่อยๆครับผม อ้าวเดินมาโผล่บนดาดฟ้าเฉย ให้อะไรเนี่ย Stop the Hitman อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมาเดินมานิ่งๆครับผมดู step ละจะยิงไงให้มันแบบโดนแม่นๆนะ รอให้มันยืนนิ่งๆนะเดี๋ยวเราจะยิงนะฮะอึ๊บนั่นไงโคตรแม่นนะผม เดี๋ยวดูอีกคนนะครับดู step ของผมนะฮะ คนไหนถึงก่อนนะคนนี้ถึงก่อน แม่นครับแม่น แม่นแม่นแต่ถ้าเกิดใช้แบบนี้กับรถกับพวกรถยนต์นี่ใช้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ทันนะครับผม อ๋อผิดคนผิดคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้นไม่ใช่คนนู้น อ้าวแม่นแม่น จบชีวิตลงหน่อย น้อยไปยังน้อยไป เฮ้ยมานี่ทำอะไรวะ ยืนนิ่งยืนนิ่งเมื่อไหร่ยิง อ้าวอ้าวไม่นิ่งไม่นิ่งเว้ย มีก้มมีก้มมีก้ม
Here we go.
นั่นไงมาเป็นรถครับผม
Vera, these cops are useless.
Big surprise there.
อันนี้ลำบาก หน่อย
Will you chip in if I order a pizza later?
A little busy, Vera.
Oh, yeah, well, be posted.
<laughs> สนุกกัน นิดหน่อยครับผม รอคันนั้นมา จอดไกลจังวะ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้ยไม่โดนไม่โดน เรียบร้อย เก็บไปแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเวรกรรมแม่เข้าไปแล้วหนึ่งคน น่าจะปลอดภัยมั้งมันน่าจะไม่เป็นไร มันเล็งยากด้วยเพราะเครื่องผมไม่ลื่น โดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อยเก็บไป เครื่องไม่ลื่นอย่างนี้แหละมันจะกระตุกกระตุกนิดหน่อย เอ้ยไม่โดนไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อย อีกสองตัวอยู่ไหนวะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมันแหลกไว้มันแหลก เฮ้ยมันหลุดวงโคจรไว้ เฮ้ย เอ้ยเกือบไม่ทันแล้ว เหมือนมันค้างนิดหน่อยครับผม ทำไมต้องมายืนตรงนั้นด้วยวะ แล้วกูจะยิงแม่งไงเนี่ย รอมันอันนี้ก่อน เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ อย่าหมอบสิโว้ย มาแล้วมาแล้ว สองคันแล้วครับผม อันนี้อาจจะไม่รอก็เป็นได้ครับผม เจสันมันอยู่นิ่งๆหน่อยสิ เอ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่รอดแน่เลยแพ้แน่เลยวะว่านะ น่าจะแพ้วะ
Good work. The deposition went on as planned.
โอเค เวล่าอยู่ดีครับเวล่า
Look,
ไม่ตายครับผม
we gotta attack Frank from all sides.
ก็ ภารกิจ เฉียดชิวที่ลือชิวเฉียดครับผม
I know it, shit.
ก็จบไปครับผมง่อง่ายสุดๆกับภารกิจ mission ที่ 29 สำหรับวันนี้ MaxGaming ต้องลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะครับ คลิป Gangstar Vegas Mission นี้จะลงทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ1คลิปนะครับผม ส่วนคลิปอื่นจะว่าไงก็ตามนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ MaxGaming ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ